ตีโดน
ระดับกูนี่ต้องมาอีเท่านั้น ไม่มีใครเห็นกูหรอก
เฮ้ยบีเยอะว่ะ
อุ้ย เห็นได้ไง
ที่ สัตว์รถถังที่จะสู้กับหน่วยระเบิดแมน
เฮ้ย บูแมน <laughs> ตูม
<laughs> เฮ้ยกูว่าแล้วดีเสียงตีน เย้ยกู สะดุ้งหมดไอ้สัตว์นึกว่าเล่นเกมผี เพื่อนมึงเห็นเหรอวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เพื่อนแม่งหันหลังให้ตูสัตว์ตูเสร็จ
ตกใจนึกว่าว่ากูเพราะกูก็ไม่เห็นนี่ไง หลับไปดิ นั่นใครอ่ะ อุ๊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 ไม่ใช่เล่นๆนั่นน่ะ ใครอยู่ตรงนี้วะ เอ้ย
Hello.
นั่นสิอย่าให้รู้นะว่าตรงนี้มีรถถังอะ อุ้ย
เหี้ย
โดนระเบิดตัวเองเลย หวังว่าน่าจะเนียนอ่ะไม่เนียนละ ใครขี่
ไปครับ
กูนั่งแล้วกันนะ
ไปไหน
เป็นไหนก็ได้พาเดี๋ยวกูส่งตรงที่มีรถถังก็ได้แบบอ้อมตูดแต่กูจะวิ่งไป จุ๊บต่อเลย
A few moments later.
ยังไงศัตรูก็ต้องมาหาเราอยู่แล้ว เออนั่นไง
ไอ้เหี้ยตาเข็นไปแล้ว
เฮ้ยลงกันละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยยังจะโดนกู
มันยิงใครอ่ะยิงกูใช่ไหม
ยิงกูเลย
อ๋อ อยู่นั่นเองหรือโอ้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 มากกว่าหนึ่ง โดนใครวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมันยิงปืนใหญ่ใส่กูไว้ครับ
โดนใครวะ นั่นน่ะสิ ยิงโดนใครวะ
A few moments later.
เหนียงไก่ ป้อมปืนใหญ่วะ เฮ้ยเครื่องบินเพื่อนเขาสุดยอด แต่เวลาดิ่งพระสุธาแล้ว มือจะไกลพื้นไปเปล่า เอื้อนี่พุ่งขึ้นหรือพุ่งลงวะ ตรงนี้แหละ เออ เอาว่ะเอาว่ะ บีต้องได้แล้ว เอาว่ะมีพวกช่วยยึด อ้าว โอ้ยอย่างนี้กูตายดีกว่าอย่างเงี้ย
เป็นตัวกูโคตรได้
Hello.
ตกใจไอ้เหี้ยแฮปปาแล้ว
นี่ไงกูได้แล้ว
มีแฟร์ เอ้ยไม่ได้ตัววะ
เรียบร้อย
มันมีสองตัว มันอยู่คนละตึกอะตู้ตึกคน
สิ่งที่ดีของกูน่าจะเป็นประตูแหละ
เป็นหนึ่งกับแล้วนะครับ เป็นล้วงด้วย
มันเกิดตรงกูได้นะเดี๋ยวกูนี่ให้
มันเห็นกูแบบไม่ต้องไปทิ้งยาที่
เอ๊ะแต่กูเจ็บอะไรวะอ๋อเศษตึกทับ มันต้องมีอีกดิยังไง อุ้ย กูช่วย
ไอ้เหี้ยมันดักว่ะมันดัก
อุ้ยมันมีมากกว่าสองอะ
เออดิมันก็ขึ้นไปโถงฉากไอ้สัส
5 minutes later.
ไม่เกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้
สามทางเลยที่กูต้องมองอะตากูแบบ กลางหน้าผากกูโผล่อะ
กูเกิดไม่ได้
บุกเลย
เฮ้ย เหี้ยตกใจ
เอายาไป ฮึบ
มีคนอยู่นะ
กูเห็นละ นู่นไงเออ เห็นแล้วก็ยังจะโดน อยู่โน่น อ๋อ จะตายเพราะระเบิดพวก แก้ระเบิดได้ไหมวะ ต้องยิงเหรอ
คนอยู่ไหน
คนอยู่ตรงบี ตรงบีกูเคลียร์ละ โคตรเอาอะมีคนเดียวอะ <laughs> ดำน้ำดิ เอาใครวะเนี่ย ปิดประตูตีแมวเลย
5 minutes later.
แล้วน้ำลด ไม่ต้องห่วงผมเป็นหมอ แน่จริงก็เปิดประตูสิวะ
จะดีแบบเดิมแล้ว
อ้าว มาปุ๊บโดนปั๊บเลย ตรงนี้เดือดมาก นึกเห็นเสร็จ
ดูหลงทาง เอาให้ได้สวย ก็ชนะ
เฮ้ย ใครไม่รู้ เพิ่งเจอกันใครไม่รู้
ตาม กว่าที่หนึ่งว่ะ
อะไรวะ ก็คนมีแค่นี้
กูจะไปสังหารมันเลย มันมีวางสี่ตัว
โอ้โหเก็บหมดเป็นผักเลย กูได้ยินเสียงตีน
ตัวกูมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างบางก็ได้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สองตัวนะ
อุ้ยระเบิดติด ความตายกำลังคืบคลานมาหาเจ้า ใช่คานจริงๆ นั่นใคร
A few moments later.
ไม่ได้แดก
ฉันกันไม่มีเลย
มันกำลังจะมาใช่ไหม
ดูเฉยเดี๋ยวกูเข้าไปมึงคอยอยู่ข้างนอก ว่ามันเห็นมึงแล้ววะตัวนึง
อุ้ยมันเห็นเลยแหละ นี่แหละอาวุธที่ตอบโจทย์กู จะลืมไม่ได้อย่างไร ขึ้นได้ไงวะ
ที่มันมีสปอต
5 minutes later.
จะตายนะ
ข้างหลังมึงอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้วะอ่ะ กูทำให้แล้ว เกือบดองคูเลย
เลยตำแหน่ง ไอ้เหี้ยปืนกูสู้กับเอาปืนเดียวกูดีกว่า
ไม่ตายวะ
ไปทำไปหามึงแล้วสองตัวเลย
เฮ้ย เฮ้ย ใครมันมาตายตรงนี้เนี่ย เอ้า
เราเสียเปรียบมันตรงนั้น ข้างบนมาข้างบนหัว
อุ้ย
เอาตายแล้ว
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยฝั่งเราออกกันหมดแล้วไอ้สัตว์เหลือ4 คนเหลือ5 คนแพ้ว่ะ
ทำไมไม่มีใจสู้เลยเหรอวะกูออกด้วยเฮีย
สองคน เฮ้ย อย่ายอกให้ไปเรื่อยเว้ยเหลือ2 คนเราก็สู้
เฮ้ยเอาชาเล่นเนอะ
มาดูกันว่าใครจะหมดความอดทนกัน
ทหารต้องใจสู้ใช่ไหม
เออ
เฮ้ย กูสู้กูสู้ มันต้องมาอีกดิ
ไอ้เหี้ย กูเกิดจังหวะเหี้ยมากเลย จังหวะนี้เราต้องรีบไปถ่าย
เราสี่คนที่เข้าไปยึดได้ก็ยึดไม่สำเร็จหรอก แล้วว่ามีคนเหรอ อายาไป เฮ้ย4-9ว่ะ มีสปอตด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งแข่ง ไอ้ ที่เสียเปรียบว่ะ4 คน เดี๋ยวอะไรอย่าไปยอม อย่าไปยอม
เกิดตรงกูได้นะ
มันไม่เห็น
เออมันเห็นแล้ว
ไปดิ เรามาวัดฝีมือกันหน่อยดีกว่า
กูนี่เทพเจ้าปืนพกเลยนะเว้ย
400 ตัวมึงเล่น มันต้องมีคนพ่ายแพ้กับเวลาไม่หรอ
เอาดิ ไม่เวลาหมดก็
เดี๋ยว40
เอาดิไม่เวลาหมดก็คนก็มึงฆ่าให้กูให้ได้400ตัวเอาดิเอาดิเอาดิ
เอออันนี้เล่นไปเลยเนี่ย ดูดิใครมันจะหมดวันนี้คอยดูดิว่า
ใครมันจะอดทนไหวกันมาดิ
ใครมันจะนี่ เออใครมันจะอดทนไปก็
กูพวกกูได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
40 นาทีอะเล่นไปดี เหลือสองคนมันยิ่งนี่เว้ยเขาเรียกว่าอะไรมันยิ่งขึ้นสกอร์ยิ่งขึ้นช้า
เออ อ้าว
เอ้า มึงออกอ่ะ
โดนเตะ กูจอยแล้วกูจอยแล้ว
5 minutes later.
ประตูนี่มันต้องมีคนมาเว้ยเชื่อกูปะ มาละ
อย่าไปฝันไปโดนวะ
ไปแล้วเว้ย ไอ้อาบสนใจเกิดตรงกูป่ะ กูแนะนำให้มึงรีบตายแล้วเอาตัวสไนมาแล้วก็วางกล่อง เพราะกูขี้เกียจเดิน เพราะกูอยู่หลังปราสาทมาแล้ว
เออดีมาก
เอาดิ5 ต่อ 5 เอาดิ
เดี๋ยวกูตามไป แต่มันได้หรอ
เขาเรียกว่าได้เพิ่มมา2เว้ย เอาแล้ว บอกแล้วใครอดทนกว่าก็ชนะไปอะ
ไอ้เหี้ยจะลาออกไปไง
ขนาดกูโดนเตะออกกันเนี่ยกูโดนบังคับออกเลยซ้ำกูเข้ามาใหม่ได้เลย
นี่แหละ ขึ้นด้วยไปกันหลายตัด
อีได้เดินโชว์ด้วย แบบโอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ